สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำเมี่ยงหมูสามชั้นนะคะ เราก็จะเอาหมูสามชั้นมาต้มนะคะ น้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ทุบกระเทียมนะคะ รากผักชีนะคะ พริกไทยเม็ดใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็จะต้มแบบนี้นะคะ ใช้เวลาต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆค่ะ ต้มไปเรื่อยๆครึ่งชั่วโมง แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มนะคะ เพื่อกินกับหมูสามชั้นนะคะ วิธีทำน้ำจิ้มของเมี่ยงหมูสามชั้นนะคะ เราก็ใช้พริกนะคะ กระเทียม รากผักชีนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ตำนะคะ ตำทุกอย่างส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะนะคะ อันนี้ตามชอบนะคะ ถ้าใครจะใส่ถั่วนะคะ ถั่วตัดนะคะ ลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ดิฉันไม่ชอบกินถั่วตัดค่ะ ฉันจึงไม่ใส่นะคะ ถั่วตัด ก็ตำให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ผงนัวค่ะ ผงนัวนะคะ อันนี้จำเป็นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำจิ้มนะคะ เราก็จะต้องใส่ผงนัวลงไปด้วยค่ะ แล้วก็รสด้วยมะนาวค่ะ ก็ชิมรสตามชอบเลยนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆนะคะ หอมมะนาวนะคะนี่ค่ะ เราก็ได้น้ำจิ้มแล้วนะคะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลยจ้า ก็จะเจียวกระเทียมนะคะ ไว้โรยหน้าเส้นหมี่ของเรานะคะ โดยใช้ไฟอ่อนๆค่ะนะคะ เจียวกระเทียมไว้ให้เหลืองนะคะ แล้วนะคะ เมี่ยงหมูสามชั้นค่ะ เราก็จะมีเส้นหมี่ลวกนะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็มีผักนะคะ ผักสลัด ผักชีล้อม ผักชีลาวนะคะ ผักอะไรก็ได้ที่เราอยากกินนะคะ แล้วก็นี่หมูสามชั้นที่เราต้มแล้วก็หั่นไว้เป็นชิ้นๆนะคะ นี่ค่ะผักของเรานะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดค่ะ ถ้าใครชอบใส่ถั่วก็ใส่ไปด้วยนะคะ JUB JANG ไม่ชอบใส่ถั่วค่ะ ก็เลยทำแค่อย่างนี้เลยนะคะ น้ำจิ้มเราก็จะเป็นแบบซีฟู้ดนะคะ มาทานด้วยกันจ้า เมี่ยงหมูสามชั้นนะคะ อร่อยอร่อยเที่ยงนี้เลยจ้า